พายเรือในอ่างนะอาจารย์วนไปวนมาตกลงเอ่อกฎหมายประชามติก็แป๊กอีกแล้ว
คือนี่แหละปัญหาของบ้านเรามันเป็นแบบนี้ครับจริงๆเรื่องรัฐธรรมนูญก็เหมือนกัน
อืม
เราไม่อยากจะย้อนไปไกลนะครับแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย รัฐธรรมนูญตอนฉบับที่คณะราษฎรร่างขึ้นมาทีแรกเลยเนี่ยนะครับ อันนั้นเนี่ยมันเป็นเริ่มแรกเลย
ครับ
แล้วถ้าเราลองพิจารณาดูเนี่ยนะครับล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ดได้ทรงทำเป็นตัวอย่าง แทนที่พระองค์ท่านจะฉีกทิ้งไปเลยหรือบอกว่าเธอไปเขียนมาใหม่หมด หรือบอกว่าอันเนี้ยแก้โน่นแก้นี่แก้นั่นแบบนี้แบบโน้นแบบนั้นเนี่ยพระองค์ท่านวงเล็บไว้ว่าชั่วคราว
อืม
เพื่ออะไรเพื่อจะได้ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับ
อืม
ทีนี้เนี่ย
อืม
จากฉบับที่เป็นฉบับตอนเดือนมิถุนาสองสี่เจ็ดห้ามาเป็นฉบับเดือนธันวาเนี่ย มันก็มีการอภิปรายกันมีการเปลี่ยนบ้างปรับบ้างอะไรนะครับท้ายที่สุดเนี่ยอะบอกได้ว่าได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่มาแต่นั้นเนี่ยมันมีนัยยะของมันเพราะว่าไอ้ฉบับแรกเนี่ย เนื่องจากว่า ทางคณะราษฎรเนี่ยนะครับเห็นว่ากันว่ามีคนเขียนอยู่คนเดียวเนี่ยก็คืออาจารย์ปรีดีพนมยงค์ถูกไหมครับ
อืมอืม
มันต่อให้ไม่ใช่แค่คนเดียวเขียนแต่เป็นคณะราษฎรเขียนเนี่ย มัน ก็ไม่ต่างอะไรกันกับคณะปฏิวัติ และยิ่งแย่ไปกว่าคณะปฏิวัติคณะอื่นๆเพราะว่าเขียนเองหมดเลยถูกไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจากฉบับนั้นเนี่ยก็ปรับแก้ไปเรื่อยจะเติมอะไรจะแต่งอะไรจะอะไรเนี่ยเหมือนรัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกาเนี่ย เกือบสามร้อยปีมาแล้วเนี่ยเขาก็ใช้ฉบับเดิมเขาก็แค่แก้นั่นเพิ่มนี่ถูกไหมครับ
อ่า อืม
รัฐธรรมนูญจำนวนมากเนี่ยก็จะเป็นแบบนั้น หรือว่ายิ่งเมื่อเราเป็นรัฐธรรมนูญสมัยใหม่ต้องบอกว่าเราไม่ได้เก่าแก่ถึงขนาดพวกรัฐธรรมนูญที่ เป็นแบบสองสามร้อยปีอเมริกาฝรั่งเศสอะไรเงี้ยน่ะ
ฮะ
มันสามารถที่จะค่อยๆทำกันไปได้เพราะฉะนั้นมันเกิดปัญหาอยู่สองประการ หนึ่งคณะปฏิวัติรัฐประหารนั่นแหละ ผมจำไม่ได้แต่คณะไหนเป็นคณะแรกที่ฉีกทิ้งนะคณะนั้นน่ะทำให้เกิดปัญหามากที่สุด
อืม
อืม
ต่อมาก็คือว่าพวกพลเรือนพวกนักการเมืองทั้งหลายเนี่ย ก็อยากจะเอาใหม่ทั้งฉบับตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนำโดยพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะครับคนมีความรู้ทางกฎหมายเนี่ย ผมออกชื่อเลยดรปิยบุตรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วไม่รู้ใครอีกนะครับผมไม่แน่ใจว่าดรปริญญาอย่างเงี้ยหรือว่าใครต่อใครเนี่ยจะเอาฉบับใหม่ไหม เอาล่ะเวลาผมพูดอย่างนี้เนี่ยนะใครหลายคนก็บอกว่าอยากจะรักษารัฐธรรมนูญฉบับสองพันห้าร้อยหกสิบไว้ ผมว่าผมพูดอย่างนี้มาตั้งแต่นานแล้วล่ะ
อืม
ไม่ได้เพิ่งพูดรัฐธรรมนูญฉบับสองพันห้าร้อยหกสิบด้วยนะครับ มันไม่มีความจำเป็นครับที่ต้องยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดจะยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งฉบับเนี่ยใช่เอาคนมาร่างกันแบบที่
อืม
ผมมีมีส่วนไปยกร่างกับเขาเนี่ยนะครับ แบบนี้มันไม่ชอบธรรมอันนี้ใช่ไม่เถียงกัน มันจะเกิดภาวะการอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคณะ ปฏิวัติคณะปฏิรูปคณะรัฐประหารจะเรียกตัวเองว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
อืม
ให้เขาทำเองอ่ะ หรือว่าให้กระบวนการอะไรที่เขาไปลากใครก็ไม่รู้มาเขียนเนี่ยมุกมุกมิบมิบเหมือนเลือกสวกันเนี่ยทุกวันนี้ยังไม่มีใครรู้เลยใครเลือกสวกันบ้างชุดสองร้อยห้าสิบคนน่ะนะถูกไหมครับ มันก็เกิดปัญหาอีก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงกระบวนการในการยกร่างเนี่ยมันก็ต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าให้บรรดาประชาชนเลือกกันมาเองหรือเลือกตั้งแล้วเอาคนที่ได้ผ่านการเลือกตั้งมายกร่างกฎหมายดูสสสวสิครับ เลือกตั้งกันมาร่างกฎหมายมันทำได้ไงมันก็เหมือนกับวันนี้ คุณพัฒพงศ์คุณรัชพลและผมนะ
ฮะ
ครับ
สมมุตินะว่าคุณรัชพลขับรถสิบล้อเป็น คุณพัฒพงศ์เนี่ย ขับเป็นแต่รถยนต์รถสิบล้อก็ขับไม่ได้
อืม
ผมเนี่ยขับรถไม่เป็นอะไรสักอย่างเลยนะแต่ลงสมัครรับเลือกตั้งขับรถสิบล้อ
ครับ
แล้วผมชนะ ผมก็เลยจึงต้องเป็นคนขับมันไม่พากันตายหมดเหรอครับ
อืม
มันต้องเลือกให้คุณรัชพลมาขับแล้วทำยังไงที่จะเลือก คนอีกกลุ่มหนึ่งถ้าเกิดจะให้ประชาชนเนี่ยเป็นคนเลือก มาคุมคุณรัชพลสิ
อืม
และประชาชนก็คุยกับคนกลุ่มนี้ตัวอย่างเช่นถ้ามีสสรไม่ใช่สสรไปยกร่างรัฐธรรมนูญสส
อืม
อืม
รอยากจะเลือกใครแล้วหลายๆคนที่พูดนะว่าผมอยากร่างนี่นะไม่ต้องเลยคุณจะเลือกดรปิยบุตรดรปริญญาดรอะไรสารพัดคุณก็เลือกมาเหอะ แต่พวกเราทุกคนต้องมีสิทธิ์ในการที่จะพูด เราต้องสามารถแสดงความคิดเห็นได้เพราะนี่มันคือ people's participation การมีส่วนร่วมของประชาชนถูกไหม แล้วอย่าบอกว่าประชาชนไปร่วมกับสสรสสรมันคือคนที่พวกเราเลือกเหมือนกับสสเนี่ยอย่าบอกว่าพวกเราไปร่วมกับสสแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยพวกเราไม่ได้ไปร่วมกับนายกรัฐมนตรีนะครับ
ฮะ
พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยต้องมาร่วมกับเราในฐานะที่คุณเนี่ยเป็นตัวแทนเรา และเวลาบอกว่า people participation หรือว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยหมายความว่ามีส่วนร่วมโดยตรงครับ เขาจะทำเขาเองประชามติเป็นเช่นนั้น
อืม
และที่บอกว่าต้องประชามติสองชั้นทำไมอะครับ คุณรัชพลคุณพัฒพงศ์ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังลองนึกถึงตัวเลขดูนะครับ ผมเอาตัวเลขประชามติสองชั้นเลยนะเอาแบบขนาดสองชั้นนะ
อืม ฮะ
ท่านนึกคิดดูท่านก็จะรู้สึกว่ามันหน่อมแนมเมื่อเทียบกับประชากรไทยเพราะว่า
อืม
ประชากรไทยวันนี้ เรามีถ้าจำไม่ผิดหกสิบแปดล้านคน
อืม
ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงนะครับในประชามติห้าสิบสองล้านคน
อืม
เอาละชั้นแรกออกมาเกินกึ่งของผู้มีสิทธิ์เอาตัวเลขกลมๆนะยี่สิบเจ็ดล้านถูกไหมครับ
อืม
ชั้นที่สองก็คือต้องเกินกึ่งเอาเราจะเป็นทิศทางไหนก็ได้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ตามมันก็เกินกึ่งก็คือสิบสี่ล้าน
อืม
เอาสิบสี่ล้านกลับไปเทียบกับหกสิบแปดล้านสิครับถึงหนึ่งในสี่แล้วยัง
อืมอืม
ยังไม่ถึงหนึ่งในสี่ของประชากรไทยแต่คุณตัดสินแทนประชาชนทั้งประเทศเหรอ
ฮะ
นี่จึงเป็นเหตุว่าเวลามีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับบรรดาประเทศจำนวนหนึ่งเขาถึงได้บอกไงว่า ถ้าคนออกมาเลือกตั้ง จำนวนไม่ถึงขนาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับประชากร มันอธิบาย
อืม
ความชอบธรรมของการเลือกตั้งนั้นยาก
อืม
ถ้าเราไปดูประเทศที่คนเขาออกมาเลือกตั้งเยอะๆในแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างออสเตรเลียเนี่ยนะครับ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่หมายความว่าแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งถูกไหมครับ
อืม
แต่ไอ้แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยพอไปคำนวณกับจำนวนประชากรของเขาเนี่ยมันก็เกินกึ่งหนึ่งของจำนวนประชากรไง
ครับ ฮะ
แน่นอนครับการเลือกตั้งมันต่างกับประชามติ เราไม่สามารถที่จะบอกว่าให้คนที่ออกมาเกินกึ่งของจำนวนประชากรไปเลือกพรรคหนึ่งพรรคใดไม่ได้นั้นมันก็เยอะเกินไป แต่หมายความว่าคนที่ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ย จะเลือกพรรคไหนอะไรยังไงแบบไหนก็ตามท้ายที่สุดได้พรรคที่มีคะแนนเสียงข้างมากในสภาก็ถือว่าเอาละมันครบถ้วนเพราะว่าคนออกมาเนี่ยมันเกินกึ่งแล้วถูกไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยอันนี้คือแบบกล้อมแกล้มคือกระจอกงอกง่อยมากชั้นแรกเอาเกินกึ่งของผู้มีสิทธินะ ทั้งๆที่มันควรจะเกินกึ่งของจำนวนประชากรด้วยนะมันถึงจะพอคุย
อืม
แล้วเรื่องสำคัญแบบการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคอย่างพรรคประชาชนที่จะเอาหมวดหนึ่งหมวดสองด้วยเนี่ยนะ
อืม
มันไม่ใช่แค่เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ มันเป็นเรื่องสถาบันสถาบันหลักของบ้านเมืองทั้งหมดเลยนะศาสนาก็อยู่ในนั้นนะชาติก็อยู่ในนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆถ้าสำหรับผมเนี่ยมันต้องเกินกึ่งของจำนวนประชากรที่
อืม อืม
คุณต้องเป็นการตัดสินใจแทนลูกเล็กเด็กแดงที่เขาเพิ่งเกิดขึ้นมาเพิ่งอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ตามที่คุณจะให้เขาหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ที่อาจจะไม่สามารถออกมาได้แล้วหรือคนเจ็บไข้ได้ป่วยคนอยู่คุกอยู่อะไรเงี้ย
อืม ครับ
มันต้องแทนคนเหล่านั้นด้วยสิ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้บอกว่าไอ้สองชั้นเนี่ยสองชั้นสำหรับผมก็หน่อมแนมแล้วนะเมื่อตัวเลขออกมาสมมติสิบสี่ล้านนะซึ่งมันอาจจะออกมาเกินก็ได้แต่ผมผมเอาแบบขั้นต่ำสุดที่มันเป็นไปได้ที่จะผ่าน
อืม ฮะ
แต่ถ้าเกิดชั้นเดียวล่ะมันออกมาเจ็ดล้านสี่ล้านก็จบ ขนาดสิบสี่ล้านผมยังบอกว่าไม่สามารถตัดสินแทนประชาชนได้เลยและไอ้สี่ล้านเนี่ย
อืม
และไอ้คนที่คิดทั้งหมดเนี่ย เป็นนักกฎหมายใหญ่ๆทั้งนั้นนะไปดูชื่อแต่ละคนนี่ครับ
อืม
อดีตอธิการบดีรามคำแหงอย่างนี้
ครับ อืม
เป็นนักกฎหมายด้วยใช่ไหมครับ คนจบปริญญาเอกจากฝรั่งเศสอย่างนี้ คนจบปริญญาเอกจากเยอรมันอย่างนี้
อืม อืม
แต่ละคนเนี่ยพวกคุณพวกคุณอะไรเนี่ยคุณกลัวประชาชนมากมายนักเหรอ
อืม
ผมว่าอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ย
เขาเขาเขาบอกงี้อาจารย์ข้อข้ออ้างเขาก็คือเขาบอกว่าโดยปกติอะเวลาลงมาออกเสียงเลือกตั้งอะมันมีพวก silent ที่ยังไงก็ไม่ออกมาแน่ๆอยู่แล้วมันเป็นตัวตั้งไว้สักสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดว่าเราไปใช้ double majority เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาแค่ไปรณรงค์ให้คนไม่ออกมาเพิ่มอีกสักเอ่อสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เขาก็แพ้แล้ว
เอาก็แปลว่าคุณคุณไม่มีความชอบธรรมไง ง่ายๆเนี่ยทำไมอ่ะ
อืม
silent majority เนี่ยเอาล่ะในเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยในเรื่องการเลือกตั้งต่างกันกับประชามตินะครับในเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยเนื่องจากว่าพรรคการเมืองมันลงกันหลายพรรคหรือแม้กระทั่งมีสองพรรคเนี่ย
ฮะ ฮะ
ถ้าคุณไม่ออกมาเลือกนะสมมุติว่ามันมีพรรค
ฮะ
A กับพรรค B แล้วคุณบอกว่าพรรค
ฮะ
ครับ
A ชั่วร้ายเลวทรามพรรค B ดีเลิศสารพัดแต่คุณไม่ออกมาเลือกพรรค B ในที่สุดพรรค A ชนะอันนี้คุณพูดยากนะ เพราะมันต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอันใดอันหนึ่งแล้วก็อาจจะต้องเลือกหลายด้วยในประเทศไทยเนี่ยอันนี้จริง
อืมอืม อืม
ถ้าเกิดคุณนั่งอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยคุณทำอะไรไม่ได้นะในเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยผมเห็นด้วย
อืม
คุณต้องออกมาแล้วคุณต้องออกมาแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ดี ในบรรดาจังหวัดที่เขาออกมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับเขาคุมเสียงได้เกือบทั้งหมดถ้าผมจำไม่ผิดจังหวัดอย่างเช่นลำพูนอะไรเงี้ยเขาก็พอคุมได้หมดอ่ะเขาอยากได้พรรคนั้นเขาก็พรรคนั้นเขาอยากได้พรรคนี้ก็พรรคนี้เพราะว่า
อืม อืม
เขาออกมากันแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย มันต้องออกไปอย่างนั้นถ้าเลือกตั้งนะแต่ถ้าประชามติเนี่ย
อืม
ประชาชนนั่งอยู่บ้านทำไมต้องออกมาในเมื่อเขาอยู่บ้านเขาก็สามารถที่จะชนะได้อ่ะ ทำไมคุณต้องบังคับให้เขาออกมาล่ะ
อืม
มันคือ silent majority เขาสามารถ
อืม
silent ได้ไง และไอ้พวกคนที่ไปพูดว่า
อ่า
โถ่เอ้ยนี่ไงก็ทำให้แล้วไง เอา คะแนนไม่ประสงค์จะลงว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบมาเทียบมาวัดไง คุณเนี่ยอาศัยโอกาสที่เขาทำดีในส่วนของการเลือกตั้ง
อืม
มาเทียบกับประชามติซึ่งคนละเรื่องในการเลือกตั้งเนี่ยเวลาคะแนนไม่ประสงค์จะเลือกใครมันมากกว่าที่จะเลือกคนนะครับ
อืม อืม
ไอ้คนที่พรรคการเมืองส่งมาเป็นผู้สมัครมันต้องถูกกวาดทิ้งเขาต้องส่งมาอีกรอบนึงส่งมารอบแล้วรอบเล่ามันเท่ากับประชาชนงวดจนกระทั่งได้คนที่ประชาชนอยากที่จะเลือกได้อันนี้มันไม่เป็นไรมันไม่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 เหมือนประชามติ
อืม อืม
แต่ประชามติคุณงวดแล้วงวดอีกงวดแล้วงวดเล่า
อืม
มันไม่ได้สิ
อืม
มันต้องให้คนที่เขานั่งอยู่บ้านแปลว่าคุณรณรงค์ให้เขาออกมาไม่ได้ แปลว่าคุณไม่มีประสิทธิภาพสิคุณกลับไปโทษประชาชนก็เขาจะนั่งอยู่บ้านแล้วทำไมต้องให้เขากรีธาทัพกันออกมาล่ะ
อืม อืม อืมอืม
ในเมื่อเขานั่งอยู่บ้านเขาก็ชนะคุณได้ทำไมเขาต้องออกมาด้วยอ่ะ ถ้าเกิดเขาอยากยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จริงเขาต้องออกมาสิ
อืม
ถ้าเขาอยากจะปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์จริงก็ต้องออกมาสิไอ้พวกยกข้ออ้างเนี่ยแบบพรรคก้าวไกลเดิมเนี้ย
อืม อ่า
มีคนเลือกคุณสิบสี่ สิบห้าล้านคนคุณบอกคุณได้เสียงข้างมากของประเทศนี้ และยังบอกอีกว่าไอ้สิบสี่ สิบห้าล้านนี่อยากปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นี่เหรอ ถ้าคุณพูดแบบนั้นเนี่ยคุณไปถามไปยังสิบสี่
อืม
สิบห้าล้านผมไม่เชื่อว่าสิบสี่ สิบห้าล้านที่เลือกคุณอ่ะอยากปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์หมดอยากแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองหมดผมว่าไม่จริง
อืม
อืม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 
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีวิธีการในการใช้ตัวเลขตีกลุ่มแบบเนี้ย ผมเนี่ยยังดีนะอย่างพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ในตอนหลังเนี่ยเขาคิดอะไรยังไงไม่รู้นะเขาไปลงมติให้กับผู้เสียงข้างมากอ่ะ แต่ร่างแรกของเขาเนี่ยมันเป็นมันเป็นสองชั้นนะ
อืม อืม
แล้ววันนี้สวเนี่ยถ้าเกิดสมมติบอกว่าสวสายสีน้ำเงินจริงนะก็แปลว่า
นะ
สายสีน้ำเงินเขาผลักดันให้สวลงมติหรือเปล่า ผมคิดว่าสวเขาก็ลงมติเองเพราะว่าเขาคิดเองได้ถูกไหม
อืม
แต่ตอนนั้นนะร่างแรกพรรคภูมิใจไทยผมยังเสียดายว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ยืนยันนะ
ใช่
และพรรคภูมิใจไทยก็วันนี้ก็มาพูดเรื่องจะยกร่างนั้นทั้งฉบับอะไรเงี้ยผมว่ามันจะอันตรายไปกว่าไอ้แค่เรื่องแก้ของ พรรคประชาชนหรือพรรคเพื่อไทยไอ้เรื่องจริยธรรมอะไรซึ่งไอ้แก้เรื่องจริยธรรมเนี่ยมันใครๆหลายคนเขาก็บอกมันเป็นเรื่องเลวร้ายมากเลยนะ เราอยากจะได้สสที่มันชั่วมันเลว
อืม
มันไม่มีจริยธรรมมันขาดความซื่อสัตย์สุจริตอะไรเงี้ยเหรอ ผมว่าประชาชนทั้งหลายทั้งปวงเขาก็เบือนหน้าหนีหมดอ่ะแต่คุณสามารถเอาชนะได้แบบง่ายๆเลยนะถ้าประชามติมันแหนมอ่ะ
ครับ อ่า อ่า อืม
ผมถึงได้บอกไงว่า
อืม
ถ้ามันเริ่มจากประชามติหน่อมแนมเนี่ยนะ มันตายแล้ว
อืม
ความสำคัญทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้บางคนเนี่ยไปมัวแต่คิดเรื่องยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ยกร่าง แก้รายมาตราหรือไม่แก้รายมาตราเขาเอาประชามติเนี่ยมาหลอกลวงคุณ
อืม
ถึงได้บอกผมยังหวังจะเห็นนะว่าอะไรมันต้องตั้งกรรมาธิการร่วมแล้วเพราะว่าสวเนี่ยเขาลงมติไปแล้วถูกไหมครับ
ฮะฮะ
อืม
พอตั้งกรรมาธิการร่วมผมยังอยากจะเห็นนะ ทางฝั่งสสอย่างน้อยนะ พรรคภูมิใจไทย
อืม
ต้องกลับไปยืนยันร่างเดิมของคุณ พรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งคุณเป็นอดีตคสชนะ
อืม
คุณจะปล่อยให้เขาปู้ยี่ปู้ยามบ้านเมืองกันแบบนี้เหรอคุณจะก้มหัวยอมพรรคเพื่อไทย
อืม
คุณจะยอมจำนนต่อพรรคประชาชนเหรอคุณจะให้สองพรรคนี้จับมือกันแล้วเอาชนะคุณไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอคุณจะไม่พูดไม่จาเลยเลยเหรอ
อืม อืม
ครับ
ผมเห็นว่าถ้าเกิดคุณผ่านร่าง
นี่อาจารย์พอพออาจารย์พูดอย่างนี้นี่หมายความว่านะฮะก็สสก็มีสิทธิ์สภาสภาล่างมีสิทธิ์เห็นด้วยกับการแก้ไขของสภาบนสิถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ถูกต้อง มันมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์อยู่แล้วครับและจริงๆเนี่ยสภาล่างผมพูดเลยนะว่าผมถือว่าพวกคุณขาดความรับผิดชอบและพวกคุณกลัวประชาชน
โอ้ ครับ เออ
ทำไมอ่ะประชามติสองชั้นทำไมอ่ะ และถ้าเกิดเรื่องสำคัญสำคัญนะถ้าถามผมนะ
อืม
ถ้าผมเป็นคนเสนอเรื่องสำคัญสักเรื่องนะผมอยากได้ประชากรเกินกึ่ง ของจำนวนประชากรไทยมา
โอ้
แล้วมัน
เงื่อนไขเงื่อนไขเยอะไปอีกถูกไหมฮะ
สมมติผมเสนอว่า เฮ้ยแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับยกร่างใหม่ทั้งฉบับผมอยากได้เกินกึ่งของจำนวนประชากรไทยมาสนับสนุนผม
มันมันมันดูเต็มภาคภูมิใช่ไหม
ถูกต้องนอกจากมันเต็มภาคภูมิแล้วนี่แหละคือตัดสินแทนประชาชนทั้งประเทศสิอย่างที่ผมบอกไงว่าลูกเล็กเด็กแดงเขาเพิ่งเกิดมาคนชราเขาไม่สามารถออกมาได้แล้วคนอยู่คุกอยู่ตารางคนอยู่โรงพยาบาลอ่ะเราต้องตัดสินแทนเขาด้วยนะ
อืมอืมอืม
อืม อืมแล้วพอพออาจารย์พูดอย่างนี้นะพอได้รัฐธรรมนูญที่มันได้รับการยอมรับให้นำไปสู่การแก้ไขเนี่ยมันจะขลังมากเลยนะ
แล้วเพื่อนคนก็บอกไงว่า ใช่ครับและที่สำคัญก็คือว่า
มันมันมันจะฉีกมันจะอะไรยังไงนี่เดี๋ยวมันจะต้องมีเรื่องแน่นะ
ใช่แล้วเราจะยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาทำไมในเมื่อมันแก้ไขได้อ่ะ
อืม
แล้วเรื่องไหนที่แก้น้อยก็แก้ในสภาไปสิก็ทำไปสิ เรื่องไหนที่แก้มากก็ไปประชามติก็ว่าไปสิแต่มันสามารถ
อืม
อืม
ลดหลั่นประชามติได้นะครับว่าเอาล่ะประชามติแบบนี้เอาเกินกึ่งประชามติแบบนี้เอาสองในสามประชามติแบบนี้เอาสามในสี่อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่ามันมีมันมีเลเวลของมันอยู่
ถูกต้องและท้ายที่สุดนั่นก็คือว่า ประชาชนเนี่ยเขาได้เป็นคนตัดสินครับ แล้วบางเรื่องนะไม่ต้องไปยกแก้อะไรหรอกอย่างเช่นเพื่อไทยยกขึ้นมาว่าจะแก้จริยธรรมพรรคประชาชนยกบอกว่าจะแก้ประชาจริยธรรมเนี่ยประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่าเนี่ยเขาลุกขึ้นมาหมดมึงอยากเลวมึงอยากชั่วใช่ไหมก็ต้องเลิก หรือว่าพักหรือว่ารอไว้ก่อนถูกไหมครับ มัน
อ่า
อืม
ไม่จำเป็นเลยต้องไปประชามติเพราะมันเกิดขึ้นได้เลยคุณรัชพลพูดคุณพัฒพงศ์พูดผมพูดใครต่อใครพูดเขาพูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองมึงอยากชั่วอยากเลวใช่ไหมเดินไปไหนไปร้านตลาดไปห้างไปอะไรเขาก็มองหน้าคนที่อยากแก้บอกมึงอยากชั่วมึงอยากเลวใช่ไหมแค่นี้ก็ไม่ต้องไปประชามติที่ไหนแล้วครับ
อืม อืม
มันเกิดมติของสังคมขึ้นโดยปริยายแล้ว
อันนี้เป็นฉันทามติอืม
อืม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 
เออถูกต้อง แล้วทำไมจะต้องเสียเงินเสียทองล่ะ
อืม
อืม
ถูกไหมครับทำไมไม่ทำแบบที่ไม่ต้องเสียเงินเสียทองมากแล้ว
นะ
ผมเนี่ยอยากจะถามเลยนะไอ้พวกที่บอกว่าอยากยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ ผมเนี่ยเห็นด้วยว่าคอสอชอทำไม่ดีนะที่ไปฉีก รัฐธรรมนูญไม่รู้จะไปตามใครก็ตาม แต่พวกคุณอยากทำเลวเหรอ
อืม
เพราะอะไรตำหนิเขาเราเลวกว่านะ
อืม
อืม
คุณบอกว่าเออเนี่ยคอสชเนี่ย คุณไปฉีกรัฐธรรมนูญคุณทำไม่ดีคุณก็จะทำตามเขา ทุก
อืม
อืม
วันเนี่ยผมก็ถือว่าผมทำเลวอยู่ตลอดนะเพราะว่าผมก็ตำหนิคนนั้นตำหนิคนนี้ตำหนิเขาเราเลวกว่า แต่ถ้าเกิดไม่ตำหนิใครเลยคนบางทีก็อาจจะไม่รู้นะว่าอ๋อไอ้นั่นทำไม่ได้ไอ้แบบนี้ทำไม่ดี
อืม
ผมก็ยอมเป็นคนเลว
อืมอืมอืม เพราะเพราะเพราะงั้นอาจารย์มองว่าให้ดีก็คือก็แก้รายมาตราก็แก้ไปสิใช่ไหม
เพื่ออะไรเพื่อตำหนิคนอื่นไป
อืม
ถูกต้องแล้วเรื่องไหนอย่างที่บอกนะว่าเรื่องสำคัญมากจริงๆเนี่ย จะไปประชามติแบบไหนประชามติแบบเกินกึ่ง นะครับแต่มันต้องสองชั้นนะประชามติอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยต้องเกินกึ่ง
อืม อืมอืมอืม
ของคนที่มีสิทธิ์ออกมาชั้นแรกและเกินกึ่งของคนที่ออกมายังไงประชามติอะไรก็ตามเรื่องน้อยเรื่องใหญ่ก็ต้องสองชั้นเป็นอย่างต่ำ
อืม อืมอืม
แต่ถ้าเกิดสำคัญมากๆเนี่ยสำหรับผมนะ
อืม
แค่เกินกึ่งก็ต้องต้องสองในสามหรือสามในสี่หรือต้องเกินกึ่งของจำนวนประชากรอ่ะ
อืมอืม
มันถึงจะตัดสินได้
อืม
อืม
ดิ ใครหลายคนอาจจะออกมาบอกว่าเจตบ้าบอคอแตกมันจะไปได้เสียงงั้นได้ไงก็ไม่ได้เสียงก็แปลว่าประชาชนส่วนใหญ่เขาไม่เอาไงไม่เห็นจะต้อง
อืม
เออ
อ่า
คิดมากเลย
ไม่ได้ก็ไม่ได้ดิใช่ไหมอาจารย์
อ่าอ่าอ่าอืมอืมอืมเข้าใจแล้วอืมฮึครับเอาวันนี้เคลียร์ครับอาจารย์
ผมรู้สึกว่าคนเหล่านี้คิดแบบกลัวประชาชนแต่ผมฝากไว้แค่นี้ผมว่าคนเหล่านี้คิดแบบกลัวประชาชน
ครับ เด้อนะเป็นประชาชนซะเปล่าใช่ไหมอาจารย์
เออ อ่า
ไม่ใช่กลัวพรรคประชาชนนะกลัวประชาชนแบบ people แบบราษฎรแบบ
อ่าอ่า
อ้าง
พลเมืองอ่ะ
อ้างว่ามาจากประชาชนแต่กลับกลัวประชาชนอ่า
เออ
อืม
ใช่แบบนั้นแหละครับขอบคุณมาก